นี่แม่ทำอะไรตรงนั้นคะ แม่ทำอะไรตรงนั้นคะ แม่ทำอะไรคะ อันนั้นแม่ที่มาหาแม่ นอนแอบนกค่ะ หนูว่านอนแอบนกค่ะ แต่มาดูนกในห้องนอนค่ะ น้องนอนแม่น่ะ น้อยแม่เปิดประตูนะตั้งนานแม่ไม่เปิดเลยนะ นั้นจะมาดูนกค่ะ อันนกมันชอบมา เกาะตรงหน้าต่างค่ะ เจอนกยังอ่ะลูก เจอนกยังคะ นกมันมาให้น้องดูยังคะ ไม่เห็นเลยจ้ะแม่ มันยังไปไหนหมดเนี่ย ไม่มาให้น้องดูเลยนกบ้านนั้น สวัสดีนะคะ วันนี้ วันที่4 สิงหาค่ะ น้องลงคลิปอีกแล้วนะคะ อย่าเบื่อเหรียญทองน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ